บรรทุกโดรนบินโดรนการเกษตรอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมลองเปิดประตูให้ดูนะนี่ ฮะเปิดได้ทุกด้านนะครับผมนะฮะเพิ่มบาร์ซ้ายบาร์ขวาเลยนะครับก็เอาไปวางของนะขายของอะไรพวกนี้ก็ได้หมดนะครับขายปลีกขายเร่อะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับพูดง่ายๆว่าตู้ใบนี้เนี่ยสารพัดประโยชน์นะใช้งานได้หลากหลายนะครับท้ายซิ่งทรงเว้าลายใหม่ของช่างหนุ่มนะครับฮอตที่สุดฮิตที่สุดในตอนนี้นะครับจัดให้พี่เข้าไปแบบว่าหล่อๆนะครับแล้วก็มีกระจกอะคริลิกใสด้วยนะด้านบนนะครับอาจจะมืดนิดนึงนะมองไม่ค่อยเห็นนะ สวัสดีครับผมช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับส่งงานค่ำคืนนี้นะครับจัดให้พี่เข้าไปแบบว่าหล่อๆนะครับนี่ฮะด้านหลังที่พี่เห็นนี่อยู่นะครับนี่ฮะช่วงนี้นะครับรู้สึกว่ากำลังฮอตเลยครับสำหรับตู้ทึบนะครับสายบินโดรนการเกษตรนะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับจัดให้พี่เข้าไปหล่อๆนะครับใบนี้ตู้ทึบ เปิดปีกยก3ด้านนะครับสำหรับบรรทุกโดรนบินโดรนการเกษตรอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมลองเปิดประตูให้ดูนะนี่ ฮะเปิดได้ทุกด้านนะครับผมเปิดได้ทุกด้านแล้วก็อันนี้เป็นบาร์นะครับบาร์สำหรับวางของนะครับที่เขาเพิ่มบาร์อันนี้บาร์นี่ก็เพิ่มได้นะพี่เขาเพิ่มบาร์ซ้ายบาร์ขวาเลยนะ ฮะเพิ่มบาร์ซ้ายบาร์ขวาเลยนะครับก็เอาไว้วางของนะกลางทุ่งกลางนานะครับผมพี่เขาเข้าทุ่งเข้านานี่ก็วางกับกงกับแก้มอะไรได้นะครับหรือว่าอาจจะเอาไปทำอย่างอื่นก็ได้นะครับขายของอะไรพวกนี้ก็ได้หมดนะครับขายปลีกขายเร่อะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับพูดง่ายๆว่าตู้ใบนี้เนี่ยสารพัดประโยชน์นะใช้งานได้หลากหลายนะครับตอบโจทย์หลากหลายไส้งานนะครับจัดให้พี่เข้าไปหล่อๆไปที่ก็จัดแบบสเปคแบบว่าครบๆเลยนะมีไฟในเก๋งมีอะไรพวกนี้นะแล้วก็ใส่เป็นโช้คไฮดรอลิกนะฮะใช้งานง่ายนะครับโช้คไฮดรอลิกหรือว่าโช้คลมโช้คแก๊สนี่แหละอ่ะก็ใช้งานง่ายนะครับจัดให้พี่เข้าไปหล่อๆครับมาดูทรงด้านหน้ากันบ้างนะครับว่าพี่เขาจัดเป็นทรงแบบไหนนะครับมาดูกันปะนี่นะครับมาดูทรงด้านหน้านะครับพี่เขาจัดเป็นทรงซิ่งนะครับเป็นหัวซิ่งนะฮะประมาณ1นิ้วสอดนะฮะ1นิ้วสอดแปลว่าฟิตๆเลยพี่เขาขอมานะครับก็จัดให้พี่เขาไปนะครับเดี๋ยวแผ่นกล้องให้ดูทรงนะฮะนี่ฮะทรงแบบว่าหล่อๆเลยแล้วก็ใบนี้นะครับนะฮะมาดูท้ายอีกรอบหนึ่งใบนี้นะครับพี่เขาจะเป็นท้ายซิ่งแบบว่ายาวๆเลยนะก็จัดให้พี่เขาไปหล่อๆตามที่พี่เขาเรียกขอมานะนี่นะครับพี่เขาจัดเป็นท้ายซิ่งทรงเว้าลายใหม่ของช่างหนุ่มนะครับฮอตที่สุดฮิตที่สุดในตอนนี้นะครับจัดให้พี่เขาไปแบบว่าหล่อๆนะครับแล้วก็มีกระจกอะคริลิกใสด้วยนะด้านบนนะครับอาจจะมืดนิดนึงนะมองไม่ค่อยเห็นนะก็จัดให้พี่เขาไปนะครับชอบแบบไหนอยากได้แบบไหนขอแค่บอกนะครับผมช่างหนุ่มตู้ซิ่งจัดให้นะครับหล่อๆเนียบๆคมๆแบบนี้เลยนะครับฝากกดติดตาม TikTok ช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับมีสาระดีๆให้พี่ๆได้รับชมแน่นอนนะครับขอบคุณมากครับสุด ขอบคุณมากครับเรียบร้อยนะครับขอบคุณมากครับผมนี่โอ้ ตู้ปรินโดรนการเกษตรนะครับโคตรหล่อนะครับขอบคุณลูกค้าท่านนี้ด้วยสุด